ธรรมสถานบางคล้านะฮะมานั่งรอที่เก้าอี้ด้านหน้าได้เลยนะครับตัวแทนจากมูลนิธิรุ่งเรืองธรรมแปดริ้วนะฮะมานั่งรอเก้าอี้ด้านหน้าได้เลยนะครับตัวแทนศาลเจ้าพ่อหลักเมืองแปดริ้วนะครับมานั่งรอด้านหน้าได้เลยนะครับตัวแทนจากศาลเจ้าพ่อหลักเมืองบางคล้านะครับ
1 2 3 ลุกเลยครับ
ตัวแทนจากโรงเจเหม่งเต็กเจตัว แปดริ้วนะครับตัวแทนจากโรงเจบ้านหมู่บางคล้านะฮะมานั่งรอได้เลยนะครับตัวแทนจากศาลเจ้าตระกูลสื่อบางคล้านะครับ ลูกหลานยืนรอเดี๋ยวเลยนะฮะอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะเดี๋ยวจะมีตัวแทนเข้าไปรับมอบต่อเลยนะครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญตัวแทนจากมูลนิธิสว่างศรัทธาธรรมสถานครับเดินตรงเข้ามาเลยครับ รับมอบปัจจัยก่อนนะครับ
เฮียครับขยับมาตรงนี้หน่อยครับ ครับพอครับพอเห็นแล้วครับ ครับพร้อมแล้วมองกล้องเลยนะครับ1 2 3ครับ เรียบร้อยครับ
ลำดับต่อไปเชิญตัวแทนจากมูลนิธิโรจนสมบูรณ์ธรรมสถานบางคล้าครับ เชิญรับมอบปัจจัยครับ ค่อยๆเดินนะระวังเตะพรมนะครับค่อยๆเดิน ญาติมิตรที่รู้สึกหิวเรียนเชิญด้านหน้าได้เลยนะครับรับประทานอาหารก่อนที่จะเคลื่อนศพออกศพนะครับตอนนี้เมื่อมอบปัจจัยเสร็จแล้วก็จะทำพิธีปิดกองแล้วก็เตรียมตัวเคลื่อนศพแล้วนะครับเพราะฉะนั้นญาติมิตรท่านใดที่รู้สึกหิวเรียนเชิญได้เลยนะครับ
ครับเชิญเลยครับมอบได้เลยครับ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญตัวแทนจากมูลนิธิรุ่งเรืองธรรมแปดริ้วนะครับขอเรียนเชิญครับ
1 2 1 2 3ครับ
ตอนนี้เชิญทุกท่านรับประทานอาหารได้เลยนะครับ นะครับเพื่อความคล่องตัวนะฮะเพราะเราต้อง ทยอยกันเข้าไปนะฮะเดี๋ยวที่นั่งรับรองจะไม่พอนะครับ
1 2 3ครับ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญตัวแทนจากศาลเจ้าพ่อหลักเมืองแปดริ้วครับ
ครับคุณหมอขยับถอยหลังนิดนึงครับจะได้เห็นรูปพ่อหน่อยครับขยับถอยหลังคุณหมอที่มอบครับที่มอบอ่ะ พ่อครับพ่อครับ 1 2 3 1 2 3ครับ
ลำดับต่อไปศาลเจ้าพ่อหลักเมืองบางคล้าครับตัวแทนครับขอเรียนเชิญครับ ผลไม้ญาติมิตรที่นำมาไหว้คุณพ่อบัณฑิตนะครับมาลาเก็บได้แล้วนะครับผลไม้ที่ทุกท่านนำมาไหว้ดวงวิญญาณนะครับสามารถมาลาเก็บได้แล้ว แล้วก็เชิญทานอาหารให้อิ่มนะครับเพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องเพราะว่าที่สุสานจะมีพิธีพระราชทานดินฝังศพในเวลา 13 นาฬิกา เดี๋ยวทุกท่านจะหิวนะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านร่วม ไปส่งนะครับ แล้วก็จะมีดิน ห่อขาวห่อดำเพื่อจะมอบให้ท่านเป็นการวางร่วมกันด้วยนะ อ๋อทางสุสานมีริ้วครับ ขอเรียนเชิญตัวแทนนะครับ
เจ็ก เจียตัวแปดริ้ว
แล้วก็มารอเลยนะครับลงเจบ้านหมู่บางคล้านะครับมาเดินมายืนรอได้เลยนะครับอาเจก
เหม่งเจ็ก
1 2 3
แล้วก็ตัวแทนจากศาลเจ้าตระกูลสื่อบางคล้ามารอได้เลยนะครับ ตัวแทนจากศาลเจ้าตระกูลสื่อบางคล้านะครับมารอได้เลยนะครับ
1 2 3
ตระกูลสื่อบางค้าครับเรียนเชิญครับตัวแทนนะครับ ตัวแทนจากศาลเจ้าตระกูลสื่อบางคล้าขอเรียนเชิญครับ ครบแล้วเนาะ โอเค
มีท่านใดยังไม่ถ่ายรูปไหมครับ
เรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตกราบเรียนท่านผู้มีเกียรติและญาติมิตรที่เคารพทุกท่านนะครับ ในงานบำเพ็ญกุศลศพคุณพ่อบัณฑิตสื่อประเสริฐสิทธิ์วันนี้คณะเจ้าภาพบุตรธิดาหลานและนำโดยคุณแม่นะครับได้มอบปัจจัยเข้าสู่วัดผานิตารามเป็นเงิน 150,000 บาทพร้อมด้วยค่าน้ำค่าไฟประจำเดือนต่างหากนะครับ มอบปัจจัยเข้าสู่ เป็นสาธารณกุศลเข้าสู่องค์กรของวัดผานิตาราม 150,000 บาทและค่าน้ำค่าไฟประจำเดือนต่างหากนะครับไม่รวมกับ 150,000 บาท และในนามคณะเจ้าภาพขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติและญาติมิตรที่เคารพทุกท่านนะครับ เกียงเชีย เตียวเซ็งฮี่ซิงแซ จูจีฮงโก้เกียงเชีย ขอให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านสุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความ